ถ้าผมไม่ให้เอาเบี้ยขึ้นมานะสภาพขยมใหญ่เลย
ถูกแล้วห้าห้าก็แชมป์ผมก็เดินก่อนสิแล้วแต่
เขาเขาโกงเขามีโกงในตัวเทคนิคในตัว
ได้ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ
เสมอสี่ตา ห้าตาขึ้นขึ้นก่อนหมดเลย
ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ ที่ที่เราเสมอตาเดียวเขาพลิกขึ้นก่อนแล้วเออ
เขาจะต่อ
เลย
เขาจะต่อเราไปเรื่อยๆก่อนสูงไปก่อนเรื่อยๆ
สูงสูง
ไปสูงเลยโดนสูงมากูเฮ้ยโดนสูงเว้ย
สูงไปสูงไปเรื่อยเออ สูงไปไหนล่ะ
สูงโดนสูงโดนสูงโดนสูงอ่ะ
รถสูงเหรอ
มีแต่เซียนทั้งนั้นเลยอยู่นะ
มึงว่าไงนะ
เรียนคิว
ดูหมูกัดกัน
จอดคิวอยู่เนี่ย ไม่ใช่หมูก็ยืนรอคิวอยู่เนี่ย
หัวลอย
ลง YouTube นะ
โอ้ยอย่าไปลงหมากกะโลโทอย่างนี้ เออลงหมากกะโลโทดีเขาเขาเขาจะได้ตามมาเล่น
สดมีอยู่
ได้คนละสด
ไอ้สองคนเจอกันซึ้งสิบนาทีแล้ว
โอ้ยลุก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 
ดูดิ
โอ้อะไรไม่รู้อ่ะ
หมากซึ้งเจอกัน โอ้ย
ไม่สวัสดีครับ
ว่าดีดี
เออเล่นมากซึ้งอยู่นั่นแหละซึ้งทำไมอ่ะ
เออ
อยู่ดีๆก็ไม่ให้เขากินฟรีนะแต่เตี้ย
อะไร
ยากยากยาก
ย่าน
ย่านหลายถึงเขากินฟรีซ้ำ
เออ เออซึ่งซึ่ง
ซึ่ง
เออ
ให้ซะแต่เตี้ยให้ลุกซะ
ไม่อยากคอยก็บ่ได้ย่านเด
แพ้เขาแล้วเขาลุกที่ละเขากินฟรี
้
เออ
แล้วนะ
ซึ้งอยู่นั่นแหละ
ซึ่งอยู่นั่นแหละ
ซึ่งซึ่งบ่
เอาแล้ว
ซึ่งนักของเขาอ่ะ
โอ้ยถึงฟรีให้เขาได้เดิน
อยู่ดีๆก็เดิน
เออ
นี่ก็จะเดินนี่ไง
เชื่อไหมผมเดินดูดิจนรำคาญ ผมรู้ว่าผมแพ้ผมแทงกินสามเลยจบเลยลุกเลยเออ
โอ้ยคนก็เสียทองเมื่อวานนี่เดินเบิดไม่เอา
นี่ไง
มันมันใช่หรือเปล่า
ไม่เอา
นี่ไงนี่ไงแทงให้กินสามเมื่อกี้เห็นไหมรู้ว่าแพ้แล้วก็ลุก แทงให้กินสี่ด้วยเออยังไม่ยอมรับ
ถ้าถ้าเกิดกูไม่กินนี่มึงหักขากูไหม
ไม่ฮะ
ไม่หักนะ
แต่ถ้าเป็นแกนั้นยัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูจะชนะแล้ว
ยันหยดสุดท้ายเดินแม่งอยู่นั่นแหละ
นี่ ก็เปิดไปเนาะ
เปิดก็เปิด
มามาที่หา ขาเยอะไอ้ฮอนเราไม่มีฮอนตี แทงให้กินสามไปเลยลูกเลย
เอาไงเนี่ยจะเดินยังไง
ซึ่งโย่เว้ย
เฮ้ย เอาวะ ทำไมได้วะนะ
แพ้แล้วไป
ไป ไปไปอีก
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้ตั้งแต่แล้วดูแล้วแพ้แน่นอน
ยัง
หนึ่งเปล่า
โดนล่มแล้วไปอีกแต้มหนึ่งโดนล่มแล้วแพ้แล้ว แพ้
เราจะหาไปหาไปสุดท้าย
เล็กสองไป ไปดิไปล่มดิเออล่มเลยไป ไปดิ ตรงไปเอาทำไมไม่ตรงมานี่ได้กินสองเข้าหมดเลย
เฮ้ย
เอาไปไหน ไปไหนทีนี้ ใจร้ายไม่ให้เข้าฮอตเลย โอ้เขาจะกินฟรีแล้ว
เอาไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว
โอ้อะไร ที่ได้ล่มนะ
ตัว
โอ้จะเตี้ยไปมาจะเตี้ยทางดีกว่านะ
กิน
อืม
กิน
ฮอตก่อนฮอตก่อน
เตี้ยทางดีกว่านะเนี่ย
ฮอตก่อนแล้ววิ่งเบ้าจบอืม
ไปเหมือนกัน
วิ่งเบ้า
กิน
เออไม่กินวิ่งเบ้าวิ่งเบ้าเออวิ่งเบ้าก็
อ๋อ ต้องยอมต้องยอมตัวหนึ่ง
หงายเงือก
ไปไป
สายยาว
น้อง
ไม่สนไม่สน
เดินสายยาวตลอดเลยอ่ะ
อย่าให้เขาต่อฮอตเท่านั้น
เอ้ยที่เย็นๆเนี่ยอย่าเว่าดูหลายเจ้านะ
เออ เอาจะบอกคอยเออ
บอกผมไม่ได้เว่าผมว่าเจ้าเนี่ย
เออ
อยากเจอจังไอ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 ซึ้ง
ให้แล้ว
ฟังแต่หูดูแต่ตา
เออ
วาจาจะเป็นเซียน
เออเก่งลงเก่งลง
ลงมา
เก่งลงมา
มา อยากเสียลงมาเออ โอ้ย ดอกนี้โคตรชอกช้ำ
เขาเอิ้นว่าไงล่ะจัตุรัสหนองบัวแดงกันบอก
เออ
ไปแต่ไม่ถูกแล้วไปแล้ว
นั่นแหละ นี่เออ ถ้าเขาให้เขากินเขาต้องอยู่ตากลางเออ
เมื่อกี้นะเกิดแกเดินมาตรงมาเนี่ยแกแค่แล้วแต่ซึ่งกินสองของเขา ให้ตะเกียง
สภาพเส้นเข้าฮอตก่อนไม่ได้เลยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เออเพราะว่าเราเขาได้กินฟรีตัวเลย
แหม เนี่ยเดินมา
ไม่สนไม่สน
ซึ่งโดนรถ
เออ
ว่าเขารับงาน
แทนที่สิหมากสภาพเดินมาหมากบางพิเตียเดินง่าย พี่พี่ผมยังให้กินสามเลยหมากแบบนี้ รู้ว่าไปไม่ได้มาหาคู่ไปนู่นให้กินสามเลยว่าปล่อยปล่อยเขาฮอตก็ได้เขามีฮอต
แน่นบอก
เออ
เจ้าก็เล่นดีเนาะ
เอาไว้ถีบเนาะ
เทพ
เออ
เอาเรื่องไปเลย
เทพโพงาม
เออ
เอาแล้ว
โอ้ยทรมานอยู่เนี่ย พี่ พี่คนดูเยอะพี่ พี่ดูเยอะ
เดี๋ยวแล้วก็ ยืดเหรียญเมื่อเดี๋ยว
แกหัวล่ออะไร คน
เหรอ
หัวล่อพี่จิ๊ก
หัวเราะเหรอ
แพ้เขาไม่รู้ เดี๋ยวนี้
ลุกแล้ว
เอาข้าวเดียว เจ้าเขาทางคุณเลย